ก็โอเคค่ะก็เที่ยวนี้ก็รู้สึกว่ามันเข้าเขาเรียกว่าอะไรมันเข้าเนื้อเหรอ
เข้าเนื้อ
เออมันแบบว่ามันเริ่ม หลังจากโควิดแล้วเราก็เริ่มกลับไปเริ่มอะไรก็รู้สึกจับทางได้อะไรได้อะไรเงี้ยทั้งเรื่องของการ ทีมของเราที่แบบเราไปกันหลายทีแล้ว แล้วมันก็รู้ใจกันทำอะไรก็แบบเร็วไม่เสีย energy เยอะไม่เครียดไม่อะไรเงี้ย
แต่รอบนี้กลม
แต่คนนี้นี่สิสวยตลอดกาลมีลูกสองลูกสามก็ยังแฝดสองเดี่ยวหนึ่งคุณแม่ชมพู่อารยาเนาะล่าสุดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เธอก็ออกมาเล่าโมเมนต์นะครับ ที่ไปชมแฟชั่นวีคที่ประเทศฝรั่งเศสนะ
อืม
แล้วก็ มีคนแอบถามถึงเรื่องของคุณแอฟด้วย เพราะว่าเขาอัดรายการไอ้นี่ไงด้วยกันนะครับอ่ะลองไปฟัง
เออ ใช่
แม่ชมของเรากันดีกว่าครับ
ก็โอเคค่ะก็เที่ยวนี้ก็รู้สึกว่ามันเข้าเขาเรียกว่าอะไรมันเข้าเนื้อเหรอ
เข้าเนื้อ
เออมันแบบว่ามันเริ่ม หลังจากโควิดแล้วเราก็เริ่มกลับไปเริ่มอะไรก็รู้สึกจับทางได้อะไรได้อะไรเงี้ยทั้งเรื่องของการ ทีมของเราที่แบบเราไปกันหลายทีแล้ว แล้วมันก็รู้ใจกันทำอะไรก็แบบเร็วไม่เสีย energy เยอะไม่เครียดไม่อะไรเงี้ย
แต่รอบนี้กลม
คือเอาจริงๆถ้า
กับการ
เออ
สำหรับแฟชั่นวีคชมค่อนข้างจะชิล
อ่า
เออค่อนข้างจะชิลมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแฟชั่นมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรอะไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นเลย
ใช่ มันคนละเวคนละเรื่องไปเลยใช่ไหม
เออ
ก็มันจบไปแล้วอะ
อ่า
อืม
เออมันก็ไม่ได้เราไม่ได้เราก็อยู่กับสิ่งตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้ก็คือไม่คิดเอาให้สวยตรงนี้
เอาให้สวย
เอาตรงนี้ให้สวยไม่ต้องไปคิดว่าเออจะขาวจะดำจะแดงหรือว่าจะอะไรอะไรเงี้ยเอาแต่ละอันให้มันแบบสนุกแล้วก็ให้เราคิดว่าเออมัน
เออ
complete แล้วก็กลมกล่อมในแบบของเราอะไรเงี้ยไม่ได้คุยเลยจริงๆก็คือแซวแค่ในรายการเฉยๆเพื่อความบันเทิงให้
อันนี้คือชมเพื่อความบันเทิงเลยเหรอ
ชมเพื่อความบันเทิงจริง
อืม
หนังเราทะยานแล้ว
หนังเรา
ๆอ๋อใช
นะคะหนังเราดีนะ
่ ใช่ อะอยู่ๆก็มานะ
จ้า
เอออยู่ดีก็แบบว่า
ว่าไป
เออว่าไป
เออสามีก็ไปเหมาโลงให้นะ
เออยอมเปลี่ยนลุคเออเป็นยังไงบ้างกับ feedback ที่มันดีแล้วสามีเหมาลงอ่ะ
ก็ดีใจไม่ได้ถึงกับเหมาแต่ว่าซื้อหลายใบ
หัวยาวนะ
อ๋อ ตัวยาว
ค่ะไม่ถึงกับเหมาแต่ว่าก็ดีใจค่ะเพราะว่า จริงๆตอนแรกไม่ได้คาดหวังขนาดนี้แต่ว่าตอนที่เราถ่ายเรา enjoy แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะรักหนังเรื่องนี้มากคืออินชอบแต่ว่าไม่กล้าคิดว่าจะ แบบ success ขนาดนี้เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเนื้อหามันจะเข้าถึงคนได้มากเนาะใช่จะมากน้อยแค่ไหนคือไม่คิดว่ามันจะ
ถูกจะจริตคน
mass ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยดีใจแล้วก็คือดีใจกับทีมทุกๆคนแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งคือดีใจกับพี่มุกที่ในฐานะคนที่เขาตั้งใจแล้วเขามี message อะไรบางอย่างในใจแล้ว message เนี้ยมันแบบเหมือนมันส่งต่อไปแล้วมันแบบเหมือนมันฮิตมันโดนทุกคนเลยอะไรเงี้ยก็คือถือว่ามันประสบความสำเร็จแล้วมากกว่าในเรื่องของตัวเลขด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
แสดงว่าเรา
เห็นไหมเธอก็ต้องบอกแหละไม่เคยถามแอฟเรื่องความรัก คือบางทีเขาก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะถึงสนิทกันจริง ๆ ก็ตามเนาะ
จริงๆมันก็ไม่ควรแหละต่อให้เราสนิทกันขนาดไหนเวลาสื่อถามเราก็ไม่ควรพูดถึงอีกฝ่ายแบบนั้นเนาะ
เออ ใช่เดี๋ยวเกิดหลุดอะไรไป เราให้เจ้าตัวเขาออกมาพูดดีกว่า
เออมันก็ จริงใช่มัน safe ที่สุดแล้วความสัมพันธ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะอะ
ครับผม